สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมฟูบูกีแคสเกมมิ่งวันนี้เราจะมาให้ข้อมูลของเอนโด มาโมรุนะครับนะครับ หรือ Mark Evan ครับอยู่ชั้นม สอง ทีมไรมง แล้วก็อินาซึมะคาราวาน Japan แล้วก็ Legend Japan นะครับตำแหน่ง จี เค หรือว่าผู้รักษาประตูและก็ลิเบโรครับ เบอร์เสื้อหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดของผู้รักษาประตูนะครับ ส่วนสองกับสิบห้าเป็นของตำแหน่งลิเบโรนะฮะคำคมคือมาเล่นฟุตบอลกันเถอะ ส่วนท่าไม้ตายครับจะมี God Hand ชิน God Hand นะครับ คือหัตถ์เทวะกับหัตถ์เทวะที่แท้จริงครับ สองเนคสึพันหมัดเพลิงเลือดเดือด สามบาคุเนสึพันหมัดดินระเบิด สี่มาจินเดอะแฮนหัตถ์มารสยบฟ้า ห้าเซคิโนเทเคน จี หนึ่ง จี สอง จี สาม จี สี่ จี ห้า หมัดเหล็กคุณธรรม หก เมกาตันเฮด จี สอง จี สาม เจ็ด อิคาริโนเทสึอิ หรือเอ่อค้อนเหล็กแห่งความพิโรธนะครับ มี วี สอง ด้วยนะครับ แล้วก็แปดอิจิเกนเดอะแฮนหัตถ์ฝ่ามิติ แล้วก็จะมีไคอิจิเกนเดอะแฮนไคขั้นสองแล้วก็ชินอิจิเกนเดอะแฮนเป็นขั้นสามนะครับ เก้า God Clash ปราการเทวะ จี สอง จี สาม จี ห้า สิบ Omega the Hand หัตถ์เทวะ โอเมก้า สิบเอ็ด God Hand V หัตถ์เทวะ V สิบสอง กิกตันเฮด ส่วนร่างอวตารครับ ชื่อว่ามาจินเกรดท่าไม้ตายคือ Great the Hand ครับรวมทั้งหมดท่านะครับ รวมถึงท่าของร่างอวตารก็คือจะมีสิบสามท่านะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็อย่าอย่าลืมกด Like และ Subscribe and Share และ Comment ด้วยครับ บาย แล้วเจอกันคลิปหน้า